สวัสดีครับ ผมอริทัศน์เฉลิมพงศ์ผู้จัดการฝ่ายขาย Porsche ประเทศไทย บริษัท AAS Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Porsche อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับการเปิดตัว Panamera 10 Years Edition ครั้งแรก ผ่าน live streaming นี้นะครับ ทุกท่านสามารถคอมเมนต์ในวิดีโอลิงก์นี้ได้เลย และก่อนอื่นผมขอแนะนำอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ที่จะมาเปิดตัว Panamera 10 Years Edition นี้พร้อมกับเราครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมคริสชัชวานอัศวนนท์ Porsche Product Specialist ในวันนี้ผมขอทำหน้าที่คู่กับคุณอริทัศน์ในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรุ่นพิเศษจากทางค่าย Porsche ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับ Panamera ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากชื่อก่อนนะครับ Panamera นี้ถือว่ามีการใช้ชื่อมาจากรายการแข่งขัน Endurance รายการ The Carrera Panamericana ซึ่งเกิดขึ้นในปี 1950 จนถึงปี 1954 ในประเทศเม็กซิโก และระยะทางการแข่งขันทั้งหมด 1,800 ไมล์ โดยระยะเวลาในการแข่งขันทั้งหมด 6 วัน ถือว่าเป็นบทที่ทรหดแสนอดทนที่ทางโรงงาน Porsche ต้องฝ่าฟัน และสามารถประสบความสำเร็จมาได้ครับ ปัจจุบันนี้นะครับ Panamera ถือว่าเป็นรถ Grand Tourer 4 ประตู 4 ที่นั่งสายพันธุ์แรกจากโรงงาน และมีการเปิดตัวขึ้นในเดือนเมษายนปี 2009 ที่ประเทศจีนเมืองเซี่ยงไฮ้ครับผม คุณอริทัศน์ครับ นอกเหนือจากนี้จะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ขอบคุณครับคริส ก็ในปี 2009 นะครับ Panamera ถูกเปิดตัวตัวแรกนะครับ อย่างที่คุณคริสบอกที่เซี่ยงไฮ้ก็คือใช้ model code เรียกว่าเป็นตัว G1 นะครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยรถ Panamera มีออกมาในรูปแบบ Parallel Hybrid แล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกในโลกสำหรับรถ Sport Luxury Saloon นะครับ แล้วก็อีกไม่กี่ปีหลังจากนั้น Porsche ยังได้มีพัฒนานะครับในตัวแรกแต่เป็น Generation ที่ 2 นะครับ นั่นก็เป็น Plug-in Hybrid ซึ่งมีสมรรถนะแรงม้าจาก 380 แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 421 แรงม้านะครับ และในเมืองไทยเราได้ส่งมอบให้กับลูกค้าไปมากกว่า 200 คันนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่ปีในปี 2016 ที่ผ่านมา Panamera ตัวปัจจุบันนะครับได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เป็น model code G2 นะครับ ซึ่งในปี 2017 ก็ได้แตก model line ออกไปอีก ซึ่งเป็นตัว Sport Turismo นะครับ แล้วก็สมรรถนะเนี่ยจาก 421 แรงม้า เพิ่มเป็น 450 กว่าแรงม้านะครับ และในปัจจุบันประเทศไทยเราเองเนี่ยส่งมอบไปได้ถึง 250 กว่าคัน และก็ยังคงส่งมอบต่อไปเรื่อยๆในปีนี้นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ย Porsche Panamera ยังได้รับรางวัล award มากมายนะครับจากทั่วโลกทำให้ จากเดิม Porsche plan ที่จะผลิตนะครับปีละ 20,000 คันนะครับ ซึ่งนี่ก็ครบ 10 ปีพอดี แต่กลายเป็นว่า Porsche สามารถผลิตได้มากกว่า 250,000 คันนะครับ แล้วก็โดยเป็นการเฉลิมฉลองไปในตัวและครบรอบ 10 ปี จนได้มี Porsche Panamera 10 Years Edition นี้ขึ้นมาครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับทางโรงงาน Porsche นะครับผม ทีนี้นะครับก่อนที่ทุกท่านจะพบกับ Panamera คันจริงนะครับ ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปชมวิดีโอคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของ Heritage ของ Panamera เชิญชมได้เลยครับ
10 years ago, a Porsche that was different from all the others conquered the world. The Panamera. Nobody expected it. Nobody had any idea that such a Porsche would ever exist. Looking back, you can see the sheer determination of all those involved with building a sports car whose like had never been seen before. A Gran Turismo with four doors and four business class seats. The whole team faced the challenge of convincing the world, but also their own company. On 27 July 2005, the Porsche Supervisory Board decided to build the Panamera. A vision becomes reality. However, the conditions were strict. The Panamera may not exceed a length of 5 meters. The luxurious interior must impart a unique sense of spaciousness. And despite all this, it must still unmistakably be a Porsche. With its unique look and extra headroom in the rear, the Panamera was soon to define its own segment. It became a sculptural technology platform. Whether it's the first dual-clutch transmission in its class, the first start-stop system combined with an automatically shifting transmission, or the air suspension with shiftable additional volume in each spring. The Panamera accelerates time. It overcomes ice and snow, sun and sand, day and night, and its baptism of fire on the Nürburgring. World Rally Champion Walter Röhrl completed the tour on the legendary Nordschleife in less than 8 minutes. In April 2009, the Panamera premiered at Auto Shanghai and ignited an extraordinary success story. GTS, hybrid variants, Sport Turismo. The Panamera story is nowhere near finished yet. To be continued.
เป็นไงบ้างครับกับวิดีโอคลิปเมื่อสักครู่นี้คุณนรทัศน์คิดว่าไงครับ
รู้สึกเร้าใจแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตมากครับ
โอเคครับผมและในลำดับต่อไปนะครับถึงเวลาที่จะทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมซึ่งผมขอเรียนเชิญบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะให้เกียรติขึ้นมาทำการเปิดผ้าและเปิดเผย Panamera 10 Years Edition ผมขอเรียนเชิญคุณปีเตอร์โรเวอร์กรรมการผู้จัดการ Porsche ประเทศไทยครับ
สวัสดีครับทุกท่าน Dear members of the media, dear ladies and gentlemen, dear customer, and dear Porsche friends. On behalf of AAS Auto Service, the sole authorized importer and distributor of Porsche cars in Thailand, I am very excited to be in front of all of you here at the Panamera 10 Years Edition launch today.
The Panamera has always been the Gran Turismo, the car for the fast, long distance, the car with the truly breathtaking comfort, with even more breathtaking dynamic capabilities. Today, we are celebrating the 10th anniversary birthday of a hybrid pioneer and the fastest plug-in hybrid sedan in the world with a special edition, extensively equipped and refined with the attention to detail, the new Panamera 10 Years Edition. Ladies and gentlemen, it's time to have a closer look at the car and see every single detail up close. Thank you and have a nice day.
และนี่ก็คือ Panamera 10 Years Anniversary นะครับที่ Porsche ได้สรรสร้างเพื่อเฉลิมฉลองในการครบรอบ 10 ปีของ Panamera ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าจุดเด่นของ Panamera ตัว 10 Years Edition นี้มีอะไรที่โดดเด่นและสวยงามกว่ารุ่นปกตินะครับเริ่มจากกันชนหน้าเลย ถ้าเราจะเห็นทั้งรอบคันนะครับกันชนหน้าจะมาพร้อม Sport Design Package ซึ่งเพิ่มความโดดเด่นและมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น และไฟหน้าก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยเช่นกันนะครับไฟหน้าตัวนี้ซึ่งอัปเกรดมาจากของเดิมที่เรียกว่าเป็นตัว Matrix LED Matrix และก็ In Black ด้วยนะครับเพิ่มความดุดัน รบกวนคุณคริสครับ อธิบายเพิ่มอีกสักนิดในการทำงานของระบบตัวนี้ครับ
ยินดีครับคุณอริทัศน์ครับ ตัวไฟนี้นะครับถือว่าเป็นศาสตร์และศิลปะของทางเทคโนโลยี Porsche เลยนะครับผมเนื่องจากว่าตัวไฟ LED Matrix ของเรานั้นนะครับมีตัวหลอดไฟ LED เนี่ยอยู่เกือบ100กว่าจุดนะครับซึ่งทำให้ฟังก์ชันการทำงานค่อนข้างละเอียด และสามารถใช้งานได้กว้างขวางมากครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ
ครับ
และอีกจุดเด่นหนึ่งเลยนะครับ เมื่อเราเดินมาด้านข้างเราจะเห็นว่าล้อเนี่ยเป็นล้อลาย RS Spider แต่ถูกทำสีเป็นสี White Gold Metallic ซึ่งไม่สามารถสั่งได้ใน Panamera รุ่นอื่นๆนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำมาให้ matching และให้มันลิงก์กันก็คือตัวสติ๊กเกอร์จะเพื่อจะบ่งบอกว่า Panamera นี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับก็จะมีเขียนว่า Panamera 10 เพื่อบ่งบอกว่านี่แหละคือ Porsche Panamera 10 Years Edition
ครับ
รวมถึงอย่างที่บอกกันชนหน้านะครับ เราจะมี Sport Design Package ซึ่งลิงก์มาถึงสเกิร์ตข้างด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความดุดันและเพิ่มความสปอร์ต
ครับผม
คุณคริสมีอะไรอยากจะเสริมไหมครับ
คุณ ริทัศน์ครับผมสังเกตอย่างหนึงนะครับพอดีว่าจะเห็นเบรกคาลิปเปอร์เป็นสีดำซึ่งปกติรถ plug-in hybrid เนี่ยจะเป็นสีเขียว acid green ถูกต้องไหมครับ
ครับผม สามารถเลือกได้นะครับในรุ่น
ครับผม
10 ปีว่าอยากได้เป็นสีดำหรือจะเป็น Acid Green เหมือนสี Acid Green ก็คือสี e Hybrid ตัวด้านนี้นะครับ
ครับผมใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตก็คือจะมีตัวหลังคานะครับผมตัว glass roof นั่นเองเป็น standard ที่มาจากโรงงานเลย
ใช่ครับ ใช่เป็น Panoramic Glass Roof ซึ่งจะเป็นกระจกตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้ายรถ เพื่อให้คนนั่งหลังสามารถมองได้โปร่งแล้วก็รู้สึกโล่งสบายมากขึ้นเวลาโดยสารครับ
ครับแล้วก็เสริมในเรื่องของความเป็น safety ด้วยนะครับผมมีการทดสอบของแรงกระแทกเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีการผ่านการทดสอบหลายๆขั้นตอนมาเลยทีเดียว ส่วนตัว onboard นะครับก็คือจะเป็น onboard charger ที่ให้เป็น standard จากโรงงานที่ 7.2 กิโลวัตต์นะครับโดยที่เดิมที Panamera เนี่ยของต่างประเทศเนี่ยถ้า standard setting จาก factory เลยเนี่ยจะอยู่ที่ 3.6 กิโลวัตต์ครับผม
ครับอันนี้เรามาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ มาถึงท้ายรถกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้เนี่ยถูกใส่แพ็กเกจก็คือ Sport Design Package ซึ่งจะเป็นกันชนที่ดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น สเกิร์ตข้างคันนี้กันชนหลังก็เช่นกันนะครับ ด้านล่างนี้ถูกออกแบบให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น และที่มาเป็น standard ใน Porsche Panamera 10 Years Edition นี่เลยนะครับ ก็คือ Sport Exhaust นั่นเอง ซึ่ง Sport Exhaust สามารถเลือกได้ว่าจะเอาปลายท่อสีเงินหรือปลายท่อสีดำ Sport Exhaust ไม่ใช่แค่ปลายท่อนะครับ ยังเป็นระบบไอเสียที่สามารถทำให้เสียงมีความสปอร์ตมากขึ้น มีความดุดันมากขึ้นนะครับ ให้เข้ากับตัวรถมากขึ้น
ครับ แล้วก็ส่วนของท้ายรถนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับคือ Panamera เนี่ยเป็นทรงรถที่เรียกว่าเป็น fastback นะครับหลังคาเนี่ยจะสังเกตว่าหลังคาจนถึงท้ายรถเนี่ยจะมีการลาดลงมานะครับผมและมาพร้อมกับปีกเรียกว่า Porsche Active Aerodynamics นั่นเองนะครับตรงนี้เป็น rear spoiler ที่ทำการสามารถเปิดและปิดได้แปรผันตามความเร็วนะครับช่วยในเรื่องของการ เสถียรภาพของตัวรถเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูงครับผม แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับขอพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปพบกับด้านในของตัวรถกันเชิญครับ
เชิญครับ นี่นะครับ แล้วก็ภายในเปิดเข้ามาเราก็จะได้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษเราจะเห็นเลยว่า door sill guard จะเขียนว่า Panamera 10 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะเห็น trim ภายในจากเดิมที่เคยเป็นสี Piano Black ซึ่งเป็นสีดำล้วนๆ เราจะได้เห็นสี เส้น White Gold Metallic รอบคันอีกด้วยนะครับ แล้วก็ตรงแดชบอร์ดข้างหน้าก็จะเขียนว่า Panamera 10 ด้วยเช่นกัน เบาะ ที่เป็น standard หากเราสั่งเป็น partial leather stitching ได้นะครับ ได้ที่เดินได้ภายในรถเนี่ยก็จะออกแบบมาเป็นสี White Gold Metallic ด้วยเหมือนกันให้ matching กันทั้งคันนะครับ ภายในคริสมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับผมก็คันนี้นะครับแน่นอนครับผมก็คือตามดีไซน์ DNA ของ Porsche เลยนะครับแล้วก็จะมีมาตรวัดนะครับผมซึ่งเป็น 5 จุดนะครับผมตั้งแต่รุ่นแรกของ 911 มาเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเรายังคงความเป็น Heritage ตรงนี้อยู่นะครับผมส่วนตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นที่อุป ตำแหน่งของเกียร์ซึ่งตำแหน่งเกียร์นี้ลาดชันขึ้นมานะครับถือว่าเป็น DNA ที่นำมาจาก Motorsport History ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัว Sport Chrono Package ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเป็นโหมดที่ช่วย boost ในเรื่องของการขับขี่ให้สนุกแล้วก็ประหยัดยิ่งขึ้นด้วยครับ พอคุณอริทัศน์เข้ามานั่งนะครับจะสังเกตได้เลยว่าจากที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมแผงคอนโซลตรงเกียร์เนี่ยครับทุกอย่างจะเป็นระบบทัชหมดเลยระบบสัมผัสเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับ
ครับ
พ่วงกับหน้าจอ 12 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสหมดเลยนะครับผมและระบบเครื่องเสียงที่มาเป็น standard จากโรงงานเลยนะครับก็คือเครื่องเสียง
ครับ
Bose ครับผม
อ๋อให้ Bose มาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
จะเห็นได้เลยนะครับว่าหน้าปัดด้านหน้าเนี่ยคอนโซลกลางจะถูกออกแบบมาด้วยแบบว่าเหมือนเครื่องบินเลยนะครับ แบบว่าสวยงามแล้วก็สปอร์ต
ใช่ ครับแล้วด้านหลังครับคุณอริทัศน์มีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
ด้านหลังก็เช่นกันครับ นั่งด้านหลังนี่รู้สึกว่า รู้สึกสปอร์ตมากถึงจะเป็น luxury saloon นะครับแต่พอพ่วงมาด้วยความเป็นสปอร์ตเนี่ยเก้าอี้ถูกแบ่งนะครับเป็น
ครับ
4 เบาะใช่ไหม4เบาะแล้วก็ให้ความที่ว่า โอบกระชับนะครับทั้ง 4 ที่นั่งเหมือนกันมันมาพร้อมความสะดวกสบายอีกด้านหลังเนี่ยมาเป็นแอร์แบบ 4 โซน
ครับ
ใช่ไหมครับแอร์แบบ 4 โซนแยกปรับอุณหภูมิกันได้ทั้ง 4 ที่นั่งเลยแอร์สามารถปรับข้างหลังได้ เก้าอี้ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ สะดวกสบายมากเลยด้านบนอย่างที่บอกว่าเป็นหลังคา panoramic นะครับนั่งหลังเนี่ยจะรู้สึกว่า โปร่งแล้วก็สบาย
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตัว Porsche โลโก้อยู่ตรงที่พักพำนักพิงศีรษะพอดีเลยนะครับผม
อ๋อ จะมีทั้ง 4 ที่เลยนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
สวยงามมากครับ
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเราจะไปดูเรื่องของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันดีไหมครับคุณนายทัศน์
โอเค ดีครับดีครับ
โอเคเชิญเลยครับ
และในเรื่องของสมรรถนะและประสิทธิภาพของเครื่องยนต์คันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็เริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์
ครับ
V6 3,000 cc นะครับผมสามารถผลิตกำลังแรงม้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 462 แรงม้าทั้งหมดเลย แล้วสามารถผลิต torque เนี่ยหรือว่าแรงบิดอยู่ที่ 700 นิวตันเมตร
โอ้มหาศาลเลยทีเดียว
ครับผมควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ในชุดเกียร์นะครับผมส่วนตัวรถนี้นะครับจะเป็นรถระบบขับ
ครับ
4 นะครับผม Panamera 4 e-Hybrid นั่นเองนะครับผมซึ่งราคาคันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณนายทัศน์
อ๋อครับผม ก็ถ้าพูดถึงราคาคันนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับราคาก็พิเศษเช่นกันราคาตัว Panamera 10 Years Edition ราคาเริ่มต้นที่ 8.5 ล้านบาทนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครสนใจนะครับเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่ Porsche Center Bangkok ที่ดอนเมืองนะครับ Porsche Center พัฒนาการ Porsche City Showroom สยามพารากอนหรือที่ใหม่ล่าสุดก็คือ Porsche Studio Bangkok ที่อยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับ พนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้เลยนะครับแล้วก็ใครสนใจที่อยากจะทดลองขับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Cayman Boxster Macan Cayenne นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเราพร้อมที่จะ offer test drive from home นะครับเราส่งรถไปให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณอริทัศน์ แล้วขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งร่วมในการเปิดตัว Panamera 10 Years Edition ครับ
และในโอกาสนี้นะครับผมขอเชิญท่านผู้บริหารอีก2ท่านนะครับมาร่วมบันทึกภาพร่วมกันขอเชิญคุณปวรภาดุพัสกุลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์และคุณปีเตอร์โรเวอร์ Managing Director Porsche ประเทศไทยครับ